สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาสำรวจแหล่งน้ำในหัวข้อนักสืบสำรวจน้ำแหล่งน้ำที่เราเลือกคือบริเวณข้างตึกเราปอนะคะ
เราเริ่มจากให้เพื่อนนำขวดเปล่าพลาสติกใส่น้ำในแหล่งน้ำเพื่อจะนำมาทดลองตรวจสอบค่า pH กรดเบสของน้ำ พอได้มาแล้วก็นำกระดาษลิตมัสมาจุ่มน้ำในขวด แล้วตรวจค่า pH ได้เท่ากับ 7 หลังจากนั้นก็เอาน้ำมาไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา 48 ชั่วโมง
หลังจากที่เราทิ้งน้ำไว้อุณหภูมิห้อง 48 ชั่วโมงนะครับ เราก็มาวัดค่าความขุ่นใสด้วยกระดาษเลซิคิตนะครับผมที่เราเป็นไว้ โดยหลังจากวัดความขุ่นใส จากกระดาษเลซิคิตนะครับผมมีค่า NTU ไม่เกิน 25 NTU นะครับ หลังจากที่เราวัดความขุ่นใสเสร็จแล้ว เราจะนำมาต้ม เพื่อวัดค่า pH หลังจากนี้นะครับ หลังจากต้มน้ำเสร็จนะครับ เราจะมาตรวจค่า pH หลังจากต้มน้ำนะครับผมซึ่งเราวัดค่าได้ 6 pH นะครับต่างจากการตรวจรอบแรกอยู่ 1 pH ครับผมสรุปการทดลองนะครับ น้ำแหล่งน้ำของเราที่นำมาทดลองนั้น สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำได้ผมแต่ไม่สามารถนำบริโภคน้ำได้ครับผม ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ